สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์ ช่วงนาทีทองที่รอมานาน พรรคเล็กกับเรื่องกล้วยๆ จะเรียกว่ามากคนก็มากเรื่องมากความ อาจเป็นแบบนั้นก็ได้ ขณะเดียวกันสำหรับรัฐบาลผสมหลายพรรคก็มีลักษณะไม่ต่างกัน และยิ่งในเวลานี้สถานะของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาที่กลับมามีเสียงปริ่มน้ำอีกครั้ง ยิ่งเอื้อให้บรรดาพรรคเล็กมีอยู่เป็นจำนวนมาก ฉวยโอกาสเพิ่มการต่อรองได้ทุกเรื่อง เนื่องจากรู้ว่าทุกเสียงมีความสำคัญ ขณะเดียวกันยังมีพวกบางและขาเสียม คอยหาจังหวะยุแยงตลอดเวลา ยิ่งดูแล้วน่าเวียนหัวมากขึ้นไปอีก แน่นอนอย่างที่รู้กันว่าหลังการแยกตัวของกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าไปสังกัดพรรคเศรษฐกิจไทยทำให้เสียงสนับสนุนรัฐบาลโดยเฉพาะเสียงสนับสนุนพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีและประกาศท่าทีชัดเจนแล้วว่าไม่สนับสนุนมันทำให้เสียงของรัฐบาลลดลงทันที แม้ว่าจะยังไม่แน่ชัดว่าในกลุ่มสสที่แยกออกไปจำนวน 18 คนจะมีท่าทีเหมือนร้อยเอกธรรมนัสกี่คนกันแน่ เพราะก่อนหน้านี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกและหัวหน้าพลังประชารัฐเคยยืนยันเป็นข่าวแล้วว่ามีเพียงร้อยเอกธรรมนัสเสียงเดียวเท่านั้นที่ไม่ยกมือหนุนรัฐบาลหรือนายกอย่างไรก็ดีเมื่อพรรคเล็กที่มีจำนวนมากกว่า10พรรคเคยประกาศเป็นพรรคร่วมมันก็ยิ่งมีความวุ่นวายไม่ต่างจากลักษณะปูในกระด้งและที่ผ่านมามีรายงานว่าร้อยเอกธรรมนัสได้รับมอบหมายให้ดูแลบรรดาพรรคเล็กบางพรรคและไม่ใช่เรื่องแปลกที่เมื่อประยุทธ์จะนัดบรรดาหัวหน้าพรรคและเลขาพรรคร่วมรัฐบาลเฉพาะที่รัฐมนตรีร่วมรัฐบาลมาร่วมวงดินเนอร์ 8 มีนาคมที่ผ่านมา หลังจากนั้น 11 มีนาคม มีการตั้งวงคุยกันในบรรดาพรรคเล็กบางพรรคและมีร้อยเอกธรรมนัสไปร่วม แน่นอนว่าหากมองมุมการเมืองเหมือนเป็นการแสดงพลังให้เห็นว่ามีสสกลุ่มนี้อีกจำนวนหนึ่งที่โน้มเอียงไปทางร้อยเอกธรรมนัสเพราะในวันนั้นมีสสพรรคเล็กไปร่วมรับประทานอาหารกว่า 10 คนและมีความพยายามขยายความให้เห็นว่าวงดินเนอร์ของนายกกับพรรคร่วมรัฐบาลที่เชิญเฉพาะพรรคขนาดใหญ่และกลางโดยไม่เห็นหัวพรรคเล็กอะไรประมาณนั้นหลังจากนั้นมีการนัดหมายพรรคเล็กร่วมรับประทานอาหารกับประยุทธ์ที่สโมสรราชพฤกษ์ 17 มีนาคมแต่เกิดเรื่องวุ่นขึ้นมาเมื่อมีการอ้างว่าประยุทธ์แจ้งยกเลิกนัดหมายโดยเลื่อนออกไปไม่มีกำหนดแต่ขณะเดียวกันก็มีรายงานข่าวประวิตรนัดหมายพรรคเล็กมาหารือที่มูลนิธิป่ารอยต่อในเย็นวันที่ 14 มีนาคมเพื่อเคลียร์ปัญหาและปรับความเข้าใจให้ชัดเจนแต่เมื่อสอบถามกับประวิตรกลับบอกว่าไม่มีการนัดหมายใดๆทั้งสิ้นพร้อมกับถามกลับมาว่าไปเอาข่าวมาจากไหน ขณะเดียวกัน นายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกมายืนยันว่างานเลี้ยงระหว่างนายกกับพรรคเล็กยังดำเนินไปตามกำหนดการเดิม 17 มีนาคม และตามสถานที่เดิม คือสโมสรราชพฤกษ์ไม่มีการเปลี่ยนแปลง กำหนดการทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ไม่มีเหตุผลอะไรต้องยกเลิกเพราะการทานอาหารร่วมกันของพรรคร่วมรัฐบาลนั้นจะยิ่งช่วยกระชับความสัมพันธ์ยิ่งขึ้น ที่สำคัญเป็นการหารือถึงแนวทางการทำงานร่วมกันเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตาม นอกจากจะมีการทานอาหารร่วมกับพรรคเล็กแล้ว ยังมีการเชิญพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดมารับประทานอาหารร่วมกันด้วยเช่นเดียวกัน แรมโบ้เสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี ยืนยันว่านายกยังร่วมรับประทานอาหารกับแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลขนาดกลางและเล็กด้วยตัวเองตามกำหนดการเดิมเพื่อพูดคุยหารือถึงการทำงานร่วมกันในการแก้ไขปัญหาให้กับบ้านเมืองโดยเฉพาะปากท้องของประชาชนปัญหาเศรษฐกิจและผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์รัสเซียยูเครนเช่นที่ได้พูดคุยกับแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลโดยไม่มีการมอบหมายประวิตรไปแทนเสกสกลยืนยันว่านายกให้เกียรติและความสำคัญกับทุกพรรคการเมืองรวมถึงพรรคร่วมรัฐบาลขนาดกลางและขนาดเล็กไม่ได้มองว่าเป็นพรรคเล็กหรือพรรคใหญ่เพราะไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองใดนายกพร้อมรับฟังความคิดเห็นเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาให้กับประเทศอย่างไรก็ดีเมื่อพิจารณาคำพูดของเสกสกลที่นอกจากยืนยันเหมือนกันว่าไม่มีการเลื่อนกำหนดการหารือกับพรรคเล็กออกไปแต่ที่ต้องจับตาคือในคำพูดดังกล่าวมีการเอ่ยถึงประวิตรที่ว่าไม่มีการมอบหมายให้พลเอกประวิตรไปแทนหากมองมุมนี้ทำให้เห็นว่ามีความพยายามเสี้ยม2ป.ขึ้นมาอีกครั้งจากบางกลุ่มเพราะก่อนหน้านั้นมีการอ้างว่าบิ๊กป้อมนัดพรรคเล็กไปหารือที่มูลนิธิป่ารอยต่อในเย็นวันที่ 14 มีนาคม ซึ่งเมื่อถามประวิตรโดยตรงก็ยืนยันว่าไม่มีการนัดหมายที่มูลนิธิแต่อย่างใดและถามกลับไปว่าไปเอาข่าวมาจากไหนนั่นแสดงว่ามีความพยายามปล่อยข่าวเพื่อสร้างความปั่นป่วนขณะเดียวกันเมื่อพิจารณาจากบรรดาพรรคเล็กโดยเฉพาะพวกหัวหน้าพรรคเล็กบางคนถือว่าระดับเขี้ยวลากดินย่อมรู้ดีว่าในช่วงไหนที่ถือเป็นจังหวะเหมาะดังนั้นอย่าได้แปลกใจที่พวกเขาจะเล่นทุกหน้าแบบกินกล้วยรอบวงเพราะนี่คือช่วงนาทีทองที่รอมานาน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ